ฮัลโหลโอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอาเฮียนะฮะ อาร์ เอส ซี เอช วันนี้มาลงแรงกันนะวันนี้เอาคาบุโตะมา แล้วก็ซาสึเกะมาดาระฮะ <coughs> มาดูตาแรกกันนะอันนี้คือลงแรงเลยนะไหนๆมันก็ เล่นธรรมดาก็ตึงอยู่ดีนะลงแรงไปเลย โอเคฮะเจอกับเจ้าป้านี่นะมา ล่างอัพแล้วนี่นะป้าดำป้าดำ แล้วเปิดโหมดเซียนแต่ว่ากดผิดฮะไปเปิดอีกรอบหนึ่ง เออเมื่อกี้ตอนปั่นไม่โดนนะเออมันหลบได้แล้วก็เออเลื้อยไปไม่ได้อะไรฮะ แล้วเขากดกระบองออกมายังไม่ได้อะไรเรายิงมังกรไปได้ฮะ ตีธรรมดาไปหนึ่งชุด ปังเข้ามาฮะ กำลังจะตีอีกชุดหนึ่งแต่ว่าเออโดนจับไปฮะ <coughs> แล้วเขายืนเฉยไอ้เฮียก็เลยใช้ล็อก <laughs> เขาแบบดูเชิงดูเชิงดูเชิงนานไปหน่อยดีแล้ว <laughs> ก็เลยโดนไปฮะอันนี้คือไม่ได้หลอกไม่ได้อะไรเลยนะเอาแล้วพุ่งกลับมาผิดทางอันนี้คือหลอกตัวเองฮะแล้วก็โดนต่อยเข้ามา โดนจับแต่ว่า กดไม้ออกมาพอดีฮะจังหวะนี้สวยมากๆฮะ แล้วก็โดนจับใหม่อีกรอบเดียวนะ คือเล่นพลาดไง <laughs> อุ้ยแล้วต่อยไม่โดนเฉยเลยวะ แล้วไปเลื้อยเล่นบนโดนไหมวะโอเคโดนก็จับทุ่มไปฮะ โอเคเวลาหมดน่าจะเลือดนำอยู่นะ <coughs> น่าจะได้แล้วว่าเออได้ได้ได้เลือดนำเลือดนำนะโอเคฮะ ตาที่สองเจอโคนันร่างนักร้องนะก็เป็นร่างที่ปวดหัวมากๆร่างหนึ่งเลยนะ คือมีหลบได้หนึ่งที นี่ฮะแล้วเขา มาถึง skill สองนำมาเลยแล้วก็ยิง skill แรกมาไม่โดนฮะ เรากดตัวแข็งแต่ว่าเขาลบ buff ไง โอเคแล้วก็กดไม้ออกมาได้ฮะ แล้วเขากดออกมาพอดีฮะเรากดหมีเลย แล้วเขาก็กดสั่นเหมือนกันนะเออแต่ว่าเราได้เปรียบเพราะว่าเราเป็นหมี แต่ว่าไม่ทันนะน่าเสียดายจริงๆจังหวะนี้เสียดายเสียดาย เอ้ยยิงไม่โดนฮะ ลอง skill ก่อน เลื้อยไปแบบเกรียนๆฮะแล้วก็ได้ไป แล้วยิงมังกรรีด damage ไปทีนึง โอเคจะวิ่งหลบแต่ไม่ได้ฮะเขากดลบ buff มันแรงมาก <laughs> โอเคเจอกับโจเกะเราบ้างนะ เห็นคนชอบเล่นจังเลยนะยังเก่งเหมือนเดิมฮะ <coughs> ยิง โอ้โห โดนว่ะ โอ้โห skill สองตามมาฮะ เราฟันไปที กดสัตว์ไปทีนึง เอาเขากดเหมือนกัน เขาหล่นเหมือนกันเนี่ย คือเขาหันมาผิดทางวะ อุ้ยไม่โดนว่ะ ช้าไป ฟันแล้วก็ โอ้โห โดนระเบิด skill สองเขา ฟันให้เขานะหลบไปทีนึงฮะ แล้วก็ไม่ได้อะไรทั้งคู่ฮะ โดนวะเขาไม่โดน ซูซาโนะแล้วฟันออกมาแล้วก็โดน skill ฮะ เรากดหอยแต่ว่า โอเค หอยไม่โดนแต่ว่าฟันลงมาข้างล่างโดนนะ คือเป็นตัวที่แบบแม่งโคตรน่ารำคาญนะ skill แรกแม่งก็อยู่นานเหลือเกินนะ skill สองก็หลบได้หนึ่งครั้ง การันตีหลบเลยนะ โอเคมาฮะ เจอกับอิซุนะ อิซุนะ เออ ยิงไฟมาไม่โดน เรายิง skill สองไปไม่โดน ระเบิดก็ยังไม่โดนฮะ ลบ buff แล้วตีไปหนึ่งชุด เอ้าโดนได้ไงวะ วัด เปิดเกาะแล้วฟันมาไม่โดนฮะ เขาหมุนตัวอยู่บนฟ้าไงเรา รีบไปนะ นี่คือแบบลนลน เล่นเองลนเอง จริงเกาะมันก็กันได้ระดับหนึ่งนะ สำหรับเจ้าซาสึเกะนี่นะ ตุ้ม โอเคฮะ skill สองยิงไปแล้วก็ โอ้โห คือแบบ กดไม้มาพ่นไฟยัดหน้าเลยนะ อ่า เขาเอาตัวแข็งมาด้วยนะ ก็สู้ยากพอสมควรเลยทีเดียว มีเคาน์เตอร์ มีตัวแข็งนะ เอาแล้วไปยิงไฟกับทางฮะ เราก็ไปยิง skill แรกมันดันเป็นใกล้ไง คือมาดาระ skill แรกบางทีมันจะมีใกล้กับไกลได้นะ กดตัวแข็งแล้วเว้ย เอา ulti ซะงั้นนะ อื้อหือ เข้าเต็มๆเลยงี้ แม่งโคตรเกรียนเลย เกรียนพอกันมาดาระเราเลยนะ ต่อ ulti ต่อ ulti ชิง โอ้โห เลือดเกือบหมดหลอดฮะ ยิงไฟไปที แล้วก็ buff ulti แล้ว ulti ยัดไปฮะ แลกแลก damage เลยนะ ยืนแลกเฉยๆอย่างนี้เลยฮะ ยิงไฟไปทิ้ง เอาแล้วตีหลุดได้ยังไงวะ เพียวไม่เข้าใจเหมือนกันนะ งงว่ะ เอาแล้ววิ่งมาใส่ก็พ่นไฟยัดหน้าไปดิ เรียบร้อยฮะ เกมแรกชนะไป คือไฟมัน โอ้โห แรง แรงทั้งคู่นะ ทั้งมาดาระทั้งไอ้ เจ้าอิซึนะ มาฮะตาต่อไปเจอกับซากุระ เอ เอ้ย ซากุระ เอส เลยนะ ก็ตอนแรกก็นึกว่าเป็น เอ ไว้เฮียก็เลยเล่นแบบงงๆเลยดู <laughs> นี่ก็แม่งจะวิ่งมา ที่ไหนได้แม่งชาร์จยิงอยู่ ตุ้มกระโดดทุบมาปาไปฮะ โดนเต็มๆ เราลบปาไปไม่ได้อะไรแล้ว โอ้โห โดน ulti สวนทั้งนั้น นี่เฮียกดหมีเลยนะ เพื่อจะหลบ ulti คือแบบรุ่นสามมันแรงดีนะ ไม่อยากเสีย โอ้โห แล้วดูฮะ ulti เสร็จแม่งชาร์จทุบอย่างไว คนนี้เล่นไวมากจริงแบบงงเลยอะ แบบแม่งเล่นไวเกิน โอ้โหนี่ฮะกดนอนมาแล้วก็โดนเต็มๆฮะ คือเลือดเขาแบบเต็มหลอดอยู่เลย <laughs> คือเฮียแบบเสียทั้งหมีเสียทั้งอะไรนะ คือแบบแม่งเหนื่อยมาก กดแบบไวมากฮะเรียบร้อยตัวแรก รุ่นสามพีเฮียแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะคนนี้เล่นค่อนข้างไวแล้วก็รวดเร็วเก่งด้วยนะ มาตัวที่สองเฮียเอานางาโตะมานะกับตัวแข่งฮะ ซากุระเขาเอาอะไรไม่รู้นะสีเหมือนเป็น buff ไอ้นี่ปะ โอเคแล้วก็ยิงชาร์จไปฮะ เดี๋ยวอ่าช็อตเมื่อกี้เมื่อกี้ lag นิดหนึ่งนะก็ skill สองกับตีธรรมดาไปเพราะว่าเดาว่าเขาน่าจะกระโดดมาไง นี่เราชาร์จชาร์จวึบเดียวแล้วก็ทุบเลยนะ เราก็ยิงสวนไปได้ฮะได้ damage มาบ้างแล้วนะ คือมันมีหลอดขาวๆนี่คือตีแล้วมันจะ heal ได้ใช่ไหมมันจะ heal เลือดตัวเองได้ ถ้ามันทำ damage ใช่ไหมนั่นไงเลือดมันจะเด้งขึ้นมาเต็มหลอดอีกอะ คือตี heal ตี heal ได้นะ แล้วเรา ulti ไปบ้างฮะเปลี่ยนเป็น ulti บ้างนะ <laughs> จะใช้ skill สองตีธรรมดาชีรันก็จะบ่อยเกินไปฮะก็เลยใช้ ulti ส่วนซะเลย ตอนแรกจะกดไอ้เจ้าตัวกินนั่นนะกดไม่ทันฮะ เวลาหมดก่อนอ่ากดตัวแข็งแล้วยิงสวนไปได้ฮะโชคดีไป ไม่งั้นเราจะได้มานาอีกอันหนึ่งนะ คือจะมีจังหวะอมตะประมาณสองวิไหมนางาโตะผี เป็นอีกตัวที่เฮียชอบมากเลยนะนางาโตะผีแต่ว่ามันก็เล่นยากเหมือนกันแหละ ยิงมาว่าแล้วเขาต้องมาวิ่งมาล่างไง เขาจะมา skill สองพุ่งจับหัวเราทีทิ่มหัว นี่ฮะแล้วก็ไม่ได้อะไรฮะเดินมาก่อนถ้าเดินมันจะออกเลยใช่ไหม โอ้โหก็ตัวแข็งแล้วก็ โดนจนได้ฮะเอาแต่ว่าโชคดีที่ เขารีบชนไปหน่อยหนึ่งนะรีบ skill ไปหน่อยหนึ่งไม่งั้นเราเขาจะตีต่อได้นะ โอ้โหกำลังจะชี้รันเทนเซแล้วโดนฟันอย่างนี้ฮะ แล้วเขาก็พุ่ง skill สองไปแล้วด้วยนะเสีย skill ไปทั้งคู่ฮะ ยิงเล่นไปที ยิงไปทีไม่ถึง ยิงไปทีไม่โดนฮะ อ๋ออ๋อโดนฟันครั้งที่สองและครั้งที่สามแล้วก็พุ่งมาจับเรียบร้อยฮะโดน <laughs> โดนหอกน้ำทิ่มหัวไปดิ ยิงสวนได้บ้างแล้วฮะแล้วก็กระโดดมานั่นนะแล้วก็โดดหลบไง คือกลัวเสียเลือดเยอะไง ทั้งที่เลือดก็ไม่มีแล้วนะ <laughs> เล่นอะไรของเฮียวะ คือค่อนข้างตึงนะคนนี้เล่นแบบเออเล่นแม่งไวชิบหายนะตามไม่ค่อยทันฮะ มาฮะเจอพระเอกเรามาดาระผี อ่ะยิงไฟแรกกับ skill หนึ่งไปที เอ้ยเกือบโดนนั่นน่ะโอ้โหแล้วมาโดนได้ยังไงฮะเรากำลังจะ ulti เอ้ย skill แรกสวนเลย ยิงไป skill แรกไม่โดนฮะเขาวิ่งไปนู่นแล้ว แล้วเขาก็กดสัตว์มาเรียบร้อยฮะ ไอ้เหี้ย ulti ซัดเขาให้นี่ฮะวิ่งไม่วิ่งวิ่งหนีไม่ทันนะ buff แล้วก็กำลัง skill หนึ่ง skill หนึ่งไม่ทันนะขึ้นกันดั้มไม่ทันไง โอ้แล้วเขาจุดไฟแล้วเรากดสัตว์ไปนะ อ่าจับได้พอดีตีหนึ่งชุดแล้วมันจับได้พอดีเลย เฮ้ยเสียดายไม่ได้ skill แรกนะช้าไปกดกดช้าไป คือไม่ทันได้ดูเลือดเขาเท่าไหร่ฮะ โอเคมาเจอกับเพน เอส อาร์ นะร่างนี้เก่งมากๆตัวหนึ่งเลย ยิงไฟเปิดไปโดนฮะ อ่าเขากดมาแล้วเดินออกนะเล่นค่อนข้างดีเลย แล้วก็ชิรันเทนเซเข้าเต็มหน้าฮะหลังกันดั้มละหมด เรากดถอยมาแล้วก็ โอเคไฟโดนนะ เขาชี้รันแต่ว่าเราขึ้นกันดั้มไปแล้วฮะโชคดีไปโดนว่าเอาโดนโดนดอกสุดท้ายวิ่งมาหา <laughs> วิ่งมาหากันดั้มพอดีดิ จับไปฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขึ้นกันดั้มไล่ตามมา แล้วก็อันติไปที <laughs> กำลังจะดูดเลยเพน <laughs> คืออันติแรงมากจริงนะเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆตัวหนึ่งเลยนะในบรรดา S แต่ว่า ก็จะเห็นหลายๆครั้งที่กด skill แล้วมันออกช้าไปนิดเดียวนิดเดียวนะบางตัวอย่างรุ่นสองผีที่กดปุ๊บออกปั๊บเนี่ยมันจะได้เปรียบกว่านิดหนึ่งนะ โอเคฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายอย่าลืม sub ด้วยนะจุ๊บจุ๊บ